บุญรักษาธรรมะคุ้มครอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ปีใหม่ปีนี้ ขอฝากพรธรรม5ดีมีความสุข มอบเป็นของขวัญปีใหม่แก่ท่านทั้งหลาย ดังต่อไปนี้คือ 1. สุขภาพดี การมีสุขภาพดีเป็นสาเหตุหนึ่งของความสุข ถ้าท่านอยากมีสุขภาพดี ต้องหมั่นออกกำลังกาย ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ และพักผ่อนให้เพียงพอ 2. ศีลดี คือรักษาศีลห้าให้ครบถ้วนบริบูรณ์ คนที่รักษาศีลคือคนรักตนเอง ครอบครัว และสังคม เพราะศีลคือการไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น 3. สมาธิดี คือคนที่มีสมาธิดีคือคนที่จิตมีคุณภาพ เมื่อจิตมีคุณภาพ ย่อมทำให้ชีวิตมีความสุข ทำงานก็มีประสิทธิภาพ 4. สติดี คือดำเนินชีวิตด้วยความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา มีสติคิดก่อนพูดก่อนทำอะไร เมื่อมีสติย่อมเกิดความผิดพลาดบกพร่องน้อย สติมะโตสถาพัทธัง คนมีสติโชคดีตลอด 5. ใจดี คือมีจิตใจที่ดี คิดบวก มีทัศนคติที่ดีในการดำเนินชีวิต คนใจดีคิดบวก เมื่อเจอปัญหาอุปสรรค ก็คิดอ่านหาทางออกแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ เมื่อทำได้ครบทั้ง5ดี ชีวิตมีความสุข เมื่อเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอเจริญพร